สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพามาที่อำเภอสตึกครับจังหวัดบุรีรัมย์ มาที่นี่เลยครับร้านข้าวมันไก่ กินนี่กินนี่แหละไม่ต้องไปกินที่บ้านนะครับกินนี่แหละไม่ต้องล้างถ้วยล้างชามบัสซัน พี่น้อง ว้าดไก่มีแต่ตัวเอฟๆ โอ้โห มีไก่มีเลือดไก่ โอ้พี่น้อง สุดยอดจริงๆเลยครับ นี่เขาบอกว่า คือแถวบขสพะนะ นะครับร้านกินนี่ข้าวมันไก่ นะครับบรรยากาศดีๆครับพี่น้อง วันนี้ ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ที่ ได้ออกมาเที่ยวนะครับ ว่าตัวใหญ่แต่ไก่อหย่างนอนเนาะไก่ตีว่าหรือไก่ตอด นี่เลยครับ เดี๋ยวเรามาชม EP ต่อไปเด้อ